สวัสดีครับ อยู่กับช่องนนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูหมอผีลงไปเล่นขี้ตมนะครับ ดูครับน้ำต้องโกยขี้ตมมาใกล้ๆนะครับ เปิดน้ำเพื่อที่จะเอาไปให้เขาสูบน้ำขึ้นทางโน้นครับ อันนี้ตะโอลงไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ มันไม่จมครับ ดินข้างล่างมันแข็งครับ เลยต้องกวาดเลนเอามาทางนี้ เราจะได้วิ่งทางเดียวครับ ไม่ต้องไปทำทางทางโน้นวิ่งอีก นะครับ ขูดขูดไปมันก็ยุบนะครับเนี่ย ก็ถ้ามันสั่นมันไม่ชัดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ โทรศัพท์ราคาถูกครับ มาดูฝีมือการเล่นขี้ตมของหมอความหน่อยครับว่า เจ๋งหรือเปล่า ทางนู้นก็ต้องโกยออกนะครับ แต่ว่าเอาแมคโครโกยเอาเลยก็ได้ครับ นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับ เท่าแก่ยังไม่มาเลยครับ เดี๋ยวไปตกหลุมเด้อ ขี้ตมนี่ก็ไม่เยอะนะครับ ประมาณ เมตร เมตรนิดๆครับ ถ้ามันมีแต่ขี้ตมเลยเนี่ยมันจะทำง่ายนะครับ เวลาตักใส่รถก็ง่ายเหมือนกันเทก็ง่ายเหมือนกันมันไม่ติดกระบะครับ แต่ถ้า ขี้ตมแบบเนี้ยขี้ตมแบบเนี้ย ติดกระบะดีมากเลยครับ ยิ่งแต่เจ้ายักษ์ไม่มีไอเหล็กแซะดินนะครับ จอบก็ไม่มีครับ ต้องอาศัยของคนอื่นครับ ดูสภาพครับ อันนี้ผมขับคันนี้นะครับ เมื่อเช้าขับเจ้ายักษ์ครับอยู่นู่น พอผมได้10 เที่ยวก็เอาเจ้ายักษ์ไปจอดเอาคันนี้มาครับ มันต้องเปลี่ยนกันขับนะครับ เพราะเราอยู่แค่2 คนเองครับ ให้เปิดน้ำมานู่นเปิดมานี่เฉยครับเนี่ย เพิ่งวิ่งได้2เที่ยวนะครับเนี่ย ปลาไหลสักตัวยังไม่เห็นเลยครับ อันที่จริงเนี่ยคลองขนาดนี้ขี้ตมขนาดนี้น่าจะมีปลาไหลมีอะไรนะ แต่อันนี้ไม่มีเลยไส้เดือนยังไม่เห็นเลยครับ โอ้ เนี่ย พอเปิดน้ำไหลเข้ามาคืนนะเห็นไหมน้ำไหลมานี่คืน ต้องไปเปิดทางนู้นก่อนครับถึงจะ น้ำมันจะได้ไหลไปทางนู้น แต่เราเปิดอยู่นี่ก่อนเวียงมาก็ มันก็มากองอยู่ตรงนี้นะครับตรงหลุมนี่แหละ วันนี้ก็แดดแบบจ้ามากเลยนะครับตอนนี้ ร้อนแล้ว จมจม ทางนี้ลึกอยู่นะครับ เอาทำไงเอา ทำไงเอา อะไรนะทำไรนะ ทำไงต่อ ทำไงต่อ ยังหาวิธีทำไม่ได้ครับ ทำไงต่อวะ <laughs> โอ้น้ำเท่าตูดแล้วครับเนี่ย ดูซิว่าเขาจะทำอะไร โอ้มีจิ้มดูครับไอ้ลงไปขนาดนั้นแล้ว <laughs> กวาดเลน อ้าวหลงหลงลืมลืมครับ น้ำไปนู่นแล้ว พี่ก็กลบฝั่งนี้ก่อนวะ ดึงอันนี้มานี่ก่อนอะ เฮ้ย แบบน้ำเสมอตูดแล้ว ก็ไม่ถือว่าลึกนะครับน้ำอ่าน เนี่ยเราก็ดึงขี้ตมปิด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 ตรงนี้มามันก็ไปหมดแล้วครับ โอ้ร้อนครับ เหนื่อย ออกแม่งเลย แนวไหนเนาะครูบาเอ้ย ร้อนแล้วครับ หาที่แอบก่อน ยืนถอดเสื้อตากแดด กระเดาจะนาบ แดดเมืองไทยเนี่ยเนาะ ดูตอนนี้ครับ มิดแท็กแล้วครับ <coughs> อย่างกับเรือดำน้ำเลยครับตอนนี้ ดูครับ ขี้ตมเสมอตูดแล้วครับ เออ พี่ก็ทำแบบนั้นแหละ ครับ ยังไงก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่